สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยครับบอย Sukjai Antique นะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะเอาซุ้มกอองค์ใหญ่ๆบ้างนะครับ ประมาณสักสองเซน สามเซนนะเนี่ยสองสามเซน สองเซนกว่า คูณสักหกเซนอะไรประมาณเนี้ย นะครับ สวย เนื้อสวยๆนะครับ องค์ใหญ่ๆหน่อย อย่างเงี้ยชัดเจนนะครับ เลี่ยมขึ้นคอได้ไม่ใหญ่เกินไปนะครับกำลังสวยเลย คมชัดชัดเจนเก่า นะ ส่วนมากถ้าเป็นพระซุ้มกอองค์ประมาณขนาดนี้เป็นเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ แล้วก็สวยงามนะจะคมชัดแล้วก็ชัดเจน เพราะอันนี้จะจะเพราะว่าเนื้อดินจะเนื้อมันจะเยอะ พอเนื้อเยอะแล้วความเสียหายมันก็จะน้อย นะครับ แล้วพวกนี้เขาอยู่กันเป็น หายใหญ่ๆก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ นะ พอเสร็จเรียบร้อยพอหายแตกหรืออะไรแตกเนี่ยก็จะยังยังยังอยู่ได้อีกนาน นะครับ เพราะเป็นเนื้อดินเผา แล้วก็สวยงามนะครับ พิมพ์สวยผ้าสวย เนื้อก็สวยนะเนื้อนี่ถ้าปัดปัดดีๆก็จะมีแร่ดอกมะขามขึ้นเนื้อเป็นมะขามเปียกเลย นะครับ เพราะว่าทำ น่าจะอยู่ในยุคสมัย วัดบรมธาตุประมาณนั้นนะครับ ก็ห้าหกร้อยปีเนาะผมว่าประมาณ มีกันมาสี่ห้าองค์นะครับสวยๆขนาดเนี้ย เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายรูปไปก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมถ้าชอบถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ นะครับ ทักไลน์มาก็ได้ นะฮะ ก็ยังพอมีอยู่ หลายๆองค์นะครับ ที่จะพอแบ่งปันกันได้ ถ้าสนใจ นะครับ ก็ มีกันอยู่สี่ห้าองค์นะครับ เดี๋ยวขนาดเดี๋ยวจะวัดเข้าไปให้ นะฮะ แล้วก็ลองพิจารณาดู ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ